สวัสดีครับวันนี้มารับน้องกลับบ้านนะครับ พอดีไปชนน้องหมามา วันนี้เคลมสีกับเคลมประกัน กันชนหน้าตะแกรงหน้านะครับ แล้วก็ช่องลม ตัวนี้หายไป นะครับ วันนี้มาเคลมที่ศูนย์ ชัยภูมิมาด้าชัยภูมินะครับ งานออกมา เนียน นะครับ ตอนแรกไม่มั่นใจนะครับว่าสีจะเพี้ยนหรือเปล่า แต่พอดี ฝ่ายช่างเขาบอกว่าที่นี้ใช้สีของนกแก้ว เป็นสีแดงโซเลสตัวนี้นะครับเป็นแดงโซเลส สิ่งที่กลัวคือกลัวสีเพี้ยน แต่หลังจากที่ดูแล้วก็ ช่างฝีมือครับ สำหรับนานาท่านใดนะครับ ที่อยู่ละแวกนี้ มาซ่อมที่นี่ได้นะครับ ดูครับ อันนี้ถ่ายแบบไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ถ่ายเลย ใหญ่มาก ฟอร์ดมาสด้าชัยภูมิจะให้ศูนย์บริการร่วมกันนะครับ มาได้นะครับ วันนี้เคลมเคลมห้าง เจอกันคลิปหน้าครับ